สำรวจโลกอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม พบกับอาณาจักรมนุษย์วานร
สามหมื่นสองพัน ปีก่อน ในยุโรปปัจจุบัน มีประชากรโฮโมเซเปียนส์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน คน พวกเขากำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เพราะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิมีความผันผวนมาก สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสในทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ผลที่ตามมาคือภัยพิบัติ สีผิวของพวกเขาได้ทรยศเผ่าพันธุ์แอฟริกันต้นกำเนิด โฮโมเซเปียนส์ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานมากนัก และพวกเขาก็มีกันไม่มาก นี่คือมนุษย์ในยุคปัจจุบัน พวกเขาเป็นบรรพบุรุษของเรา ขณะที่พวกเขากระจายกันไปอยู่ทั่วทวีป พวกเขาก็เข้ามาในดินแดนของมนุษย์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่ง นีแอนเดอร์ทัล
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ นิวทีวี